สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่หญิงเคยแชร์ว่าหญิงค้นพบแล้วนะคะว่าอาชีพอะไรในออสเตรเลียนะคะ ที่รายได้สูงงานสบาย แล้วก็ใช้ระยะเวลาเรียนน้อยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ หญิงก็จะมาเปิดเผยนะคะ เกี่ยวกับอาชีพที่ว่านี้ให้ฟังกันนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของตัวเองที่จะเอามาแชร์นะคะ ถ้าเกิดใครที่ทำงานสายนี้อยู่แล้ว แล้วมีความคิดเห็นต่างนะคะ ก็สามารถที่จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็อย่างที่หญิงบอกนะคะว่าหญิงอะทำงานทางด้านดูแลผู้พิการตามบ้านด้วยนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าอาชีพ support worker นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าอาชีพนี้นะคะ รายได้ดีจริง ๆนะคะ ทุกคนหญิงทำอาชีพนี้มาน่าจะประมาณ สอง ปีนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้องใหม่ในวงการนี้เหมือนกันนะคะ ปกติหญิงทำงานในโรงพยาบาลกับ aged care เป็นหลักนะคะ ซึ่งเพิ่งจะเข้าวงการนี้ได้ไม่กี่ปีนี่เองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอาชีพนี้รายได้ดีจริง ๆนะคะ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าอาชีพนี้รายได้ดี ถ้าเกิดว่าคุณนะคะไปเจอเคสที่เขาให้ rate ที่จริงใจนะคะ ต้องบอกว่า rate ที่จริงใจเพราะว่าแต่ละคนทำงานอาชีพเดียวกันทำงานสายงานเดียวกัน ดูแลผู้พิการตามบ้านเหมือนกัน แต่ได้ค่าแรงไม่เท่ากัน บางคนได้ สี่สิบ บางคนได้ ห้าสิบ บางคนได้ หกสิบ ทำไมถึงได้ไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเล่าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ารายละเอียดว่าทำไมแต่ละคนถึงได้ค่าแรงไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าจะมาแชร์ว่าค่าแรงที่จริงใจ ค่าแรงที่หญิงบอกว่าทำไมมันอาชีพนี้รายได้ถึงสูงจัง เพราะว่าถ้าคุณไปเจอเคสที่เขาให้ค่าแรงที่จริงใจ ให้ค่าแรงตาม เอ็น ดี ไอ เอส Award Rate นะคะ ค่าแรงจะได้แบบจัดหนักจัดเต็มแบบในตารางที่หญิงจะขึ้นให้นี้เลยนะคะ อันนี้ที่หญิงโชว์ให้นะคะ ก็เป็นตารางค่าแรงที่จริงใจที่บางเคสเขาจะจ่ายให้คุณตามนี้เลยนะคะ อย่างเคสล่าสุดที่หญิงไปดูแลมานะคะ เขาจ่ายให้เลยตามตารางที่ขึ้นให้นี้เลยค่ะ หญิงขึ้นเวรดึกนะคะสำหรับเคสนี้ก็คือ หก ดึกด้วยกันนะคะ อาทิตย์นี้ หญิงจะได้เวรเวรดึกอะ่ะเป็นเวร active สองชั่วโมงนะคะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน เขาเรียกว่าเวร active นะคะ ก็คือจะให้ rate ประมาณ เจ็ดสิบห้า ดอลต่อชั่วโมง หลังจากเที่ยงคืนไปเขาเรียกว่าเวรไม่ active inactive หรือว่า sleep over นั่นเองนะคะ ก็คือเวรนอนนะคะ เขาก็จะเหมาจ่ายให้เรานะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ คืนหนึ่งนะคะ แปด ชั่วโมงนะคะ หญิงจะได้รับค่าแรงอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ อันนี้คือค่าแรงที่จริงใจนะคะสำหรับ เวรเช้าก็จะได้อีก rate หนึ่งนะคะ ตามที่หญิงขึ้นให้เลยนะคะ ก็คือเวรเช้าเวรบ่ายนะคะ เวรเสาร์เวรเวรวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุด holiday เนี่ยจะได้ค่าแรงต่างกันจะเห็นว่าในตารางนะคะ มันจะมีทั้งหมด สาม ช่องนะคะ เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเนาะอย่างเคสที่หญิงดูแลเนี่ยจะเป็นเลเวลสามเลเวลก็หมายถึงว่า ผู้ป่วยหรือว่าคนไข้เนี่ยต้องการการดูแลที่ซับซ้อน หรือว่าเป็นเคสที่ยุ่งยากดูแลเฉพาะทางขนาดไหนอย่างเลเวลสามนี่ค่อนข้างจะดูแล เฉพาะทางค่อนข้างจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ เคสหนักนั่นเองนะคะ เคสหนักสุดก็คือเลเวลสามเนาะอย่างหญิงเนี่ยจะได้อยู่ที่เคสหญิงเนี่ยจะเป็นเคสเลเวลสามเนาะเวรเช้าจะจ่ายอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหกหก ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อชั่วโมงนะคะ เวรหนึ่งจะมี แปด ชั่วโมงนะเขาแบ่งเป็นเช้าบ่ายดึกนะคะ เวรละ แปด ชั่วโมง ส่วน เวรบ่ายจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนเวรวันเสาร์นะคะ ก็จะได้อีก rate หนึ่งค่ะ เก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อชั่วโมง เวรวันอาทิตย์จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อชั่วโมง ส่วนวันหยุด holiday จะได้เกือบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อชั่วโมง อันนี้เป็นค่าแรงที่จริงใจที่หญิงอยากจะเอามานำเสนอ อยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าอาชีพนี้นะคะ มันก็จะมี บางเคสที่เราไปดูแลแล้วเขาจะจ่ายเงินให้เราตาม rate นี้เลยนะคะสำหรับคนที่ได้ rate ไม่ไม่ไม่ตรงตามนี้อ่ะถามว่าไม่ผิดไหมไม่ผิดนะคะมันมันขึ้นอยู่กับข้อตกลงของเรากับคนที่จ้างงานเราว่าเขาจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะคะเราถามว่า จะทำยังไงถึงจะสามารถทำงานสายนี้ได้ สายนี้จะต้องเรียนจบอย่างต่ำ Cert สาม นะคะ Certificate สาม Disability หรือว่า Certificate สาม Aged Care หรือว่าพวก Individual Support นะคะ อย่างส่วนตัวหญิงเองเนี่ย หญิงไม่ได้จบ Disability โดยตรงนะคะ หญิงจบ Cert สาม Acute Care Cert สี่ Aged Care แต่หญิงสามารถรับงานพวกนี้ได้เพราะว่าหญิงมีประสบการณ์มาจากไทย หญิงเคยดูแลผู้พิการที่ไทยมาก่อน หญิงเคยมีประสบการณ์ดูแลผู้พิการในออสเตรเลียมาก่อน ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะ cover มากกว่า Certificate อะเอาง่ายๆนะคะ ก็เลยสามารถที่จะสมัครงานด้านนี้ได้นะคะ หรือ ใครที่อยากทำงานสายนี้ก็ลองไปเรียนทางด้านนี้ดูนะคะ ระยะเวลาเรียนสั้นค่ะ อย่างที่หญิงบอก สี่ เดือนถึง หก เดือนเท่านั้นเองก็เรียนจบแล้วนะคะ แล้วก็ ถามว่างานมันก็มีทั้งงานสบายและไม่สบายนะ แล้วแต่ว่าเราจะเจอเคสแบบไหนนะคะ ถ้าเจอเคสหนักมันก็หนักเหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้หญิงก็เจอเคสหนักมาเหมือนกัน หนักจนแบบปวดหลังจนเป็นโรคปวดหลังปวดเอว เพราะว่างานหนักมากนะคะ อันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังว่ามันมีทั้งเคสหนักและก็เคสสบายนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะสบายทุกเคสนะ แล้วก็อาชีพนี้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะ เพราะการดูแลผู้พิการตามบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้ เกิดอะไรขึ้นมาระหว่างเวรเราเนี่ย เช่น หยุดหายใจ ช็อกนะคะ เราจะต้องรับสถานการณ์นั้นให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ค่อนข้างมีความเสี่ยง เพราะเราดูแลคนไข้อยู่กับคนไข้เพียงแค่สองคนนะคะ